กุยช่ายไปแล้วครับกุยช่าย
ใช่กล้วย
กุยช่าย
ใช่กล้วย
ดูยังไงก็ไม่ใช่กล้วย
ใช่กล้วย
ไม่ใช่
ใช่กล้วย
มันคือกุยช่าย
ใช่กล้วย
ดูยังไงมันก็ไม่ใช่กล้วยนะ
ใช่กล้วย
ไม่ใช
ภาษาจีนเขาเรียกใช่กล้วยภาษาไทยเรียกกุยช่าย
่ อ๋อ อ๋อภาษาจีนเรียกช่ายกล้วย
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้ว ถึงว่าดูยังไงก็ไม่ใช่กล้วย
เขาบอกว่าใช่กล้วย
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเฮียพีนะครับวันนี้นะครับเราก็มาพร้อมกับกุยช่ายนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาพร้อมกับกุยช่ายเจ๊มลนะครับตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าจังหวัดปทุมธานีนะครับที่ร้านกุยช่ายเจ๊มลนะครับก็จะมีกุยช่ายมีก๋วยเตี๋ยวหลอดมีข้าวเกรียบปากหม้อนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมารีวิวแค่ กุยช่ายกันนะครับเพื่อนๆกุยช่ายเจ๊มลนะครับถือเป็นของดีของเมืองปทุมธานีนะครับก็จะมีทั้งหมดสี่ไส้ด้วยกันนะครับเพื่อนๆก็จะมีไส้ผัก ไส้มันแก้วไส้หน่อไม้แล้วก็ไส้เผือกนะครับ แล้วก็จะมี กุยช่ายทอดด้วยนะครับ น้ำจิ้มนะครับก็จะมีสองแบบนะครับเพื่อนๆก็จะมีแบบนี้ แบบนี้นะครับก็จะกินกับกุยช่ายแบบนี้นะครับแล้วก็กุยช่ายทอดก็จะเป็นน้ำจิ้มอีกแบบนึงครับมีความเหนียวความข้นมากขึ้นนะครับเพื่อนๆที่ร้านกุยช่ายเจ๊มลนะครับเวลาไปซื้อก็ต้องไปต่อคิวซื้อนะครับเพราะว่าเป็นของดีของอร่อยนะครับเพื่อนๆใครๆก็อยากทานนะครับ
Okay.
เพื่อนๆที่อยู่ไกลหรือไม่สามารถไปต่อคิวรอนานได้ก็ลองดูบริการรับหิ้วดูนะครับลอง search ดูตามกลุ่มจังหวัดที่ตัวเองอยู่นะครับเขาก็จะมีบริการรับหิ้วแล้วก็สามารถใช้บริการเขาได้นะครับ กุยช่ายเจ๊มลนะครับก็ขายตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะครับก็หยุดทุกๆวันจันทร์นะครับเพื่อนๆขนมกุยช่ายเจ๊มลเจ้าดังเจ้าเก่าขายมากว่าสี่สิบปีนะครับเพื่อนๆเจ้านี้นะครับก็มีดาราคนดังไปอุดหนุนประจำนะครับความอร่อยไม่ต้องพูดถึงนะครับอร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับเขาบอกว่าเจ้านี้นะครับจะแป้งบางไส้เยอะนะครับเพื่อนๆเราจะเริ่มจากกุยช่ายกันก่อนเลยนะครับ นี่เลย โอ้เพื่อนๆไส้เยอะจริงด้วยนะครับเพื่อนๆนี่แป้งบางเลยนะครับ กลิ่นหอมมาก เรียกได้ว่าไส้ทะลักเลยนะครับเพื่อนๆกลิ่นหอมมากครับนี่เลย เนี่ยเพื่อนๆผมจะลองชิมแบบไม่ราดน้ำจิ้มนะครับ กลิ่นหอมกุยช่ายเลยนะครับ อืม รสชาตินะครับนุ่มๆอร่อยดีนะครับไม่เหม็นเขียวนะรสชาติเขาอร่อยดีนะครับแป้งบางไส้เยอะนะครับอร่อยฉบับกุยช่ายเลยนะครับเราจะลองชิมแบบราดน้ำจิ้มดูนะครับ นี่เลยน่ากิน อืมมีกลิ่นของน้ำจิ้มเสริมเข้ามายิ่งหอมเลยนะครับ สักคำไหมครับ อือหือ ด้านน้ำจิ้มไปยิ่งอร่อยนะครับเพื่อนๆมีความหวานของเปรี้ยวของน้ำจิ้มเพิ่มขึ้นมานะครับและมีกลิ่นหอมของกุยช่ายนะอร่อยลงตัวเลยนะครับ
Okay.
ต่อไปนะครับเราจะลองชิมไส้เผือกกันนะครับ นี่น่ากินมาก เรามาผ่าดูไส้ก่อน อืมนี่แหละครับเพื่อนๆน่ากินไหม น่ากินไหมครับสักคำไหม อืม ไส้เผือกนะครับรสชาติอร่อยหวานมันดีนะเพื่อนๆมีรสเผือกอร่อยเลยนะ นี่ เราจะลองราดน้ำจิ้มดูนะครับ แป้งเขาบางจริงนะครับไส้เยอะจริงด้วย นี่นะครับไส้เผือกนะครับ อืม อร่อยจนพูดไม่ถูกนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเราจะลองชิมไส้หน่อไม้กันนะครับเพื่อนๆ นี่เลย แป้งเขาบางนะครับเวลาตักเราก็ต้องระวังนิดนึงนะไม่งั้นไส้แตกนะครับ ไส้หน่อไม้กลิ่นหอมมากเพื่อนๆ เราจะลองชิมแบบไม่ราดน้ำจิ้มก่อนนะ อืมไส้หน่อไม้นะครับเวลาเคี้ยวเนี่ยจะรู้สึกกรึบๆอยู่ด้านในนะครับเวลาเราเคี้ยวโดนหน่อไม้นะเพื่อนๆอร่อยไปอีกแบบนึงนะครับทีนี้เราจะราดน้ำจิ้มดูนะครับ นี่เลย น่ากินไหมครับเพื่อนๆ อืม ราดน้ำจิ้มไปนะครับอร่อยลงตัวเลยนะครับเพื่อนๆต้องลอง
Okay.
ต่อไปนะครับเราจะลองชิมไส้มันแก้วกันนะครับ นี่เลย ไส้มันแก้วนะครับด้านในนะครับก็จะมีกุ้งแห้งผสมมาด้วยนะครับเพื่อนๆน่ากินดีเหมือนกันนะ นี่เราจะลองกินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มดูนะครับ อืมกลิ่นน้ำหอมนะเพื่อนๆ ไส้มันแก้วนะครับอร่อยจนบอกไม่ถูกนะครับเคี้ยวไปก็กรึบๆดีนะครับ อ่าราดน้ำจิ้มดูครับ ทุกอันนะครับเวลาราดโดนน้ำจิ้มนะ รสชาติจะอร่อยกลมกล่อมลงตัวเลยนะครับ
Okay.
มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองกินแบบเป็นลูกๆดูนะครับผมจะเริ่มจากไส้ผักกันก่อนเลยนะครับนี่เลยเพื่อนๆนี่น่ากินไหมครับ นี่เราก็ จุ่มไปเลยให้มันฉ่ำๆเลยครับจุ่มฉ่ำซอสไปเลยนะ อุ้ยไส้จะไหลไส้จะไหลแล้ว อืม เพื่อนๆกินเป็นลูกยิ่งอร่อยนะครับ อร่อยกว่าแบบที่เราผ่าครึ่งเมื่อกี้อีกนะกินเป็นลูกนี่อร่อยฟินดีเหมือนกันนะครับ
Okay.
ต่อไปไส้เผือกกันนะครับ นี่ตามไปเลย จุ่มซอสเยอะๆให้มันฉ่ำๆ อืม ไส้เผือกนี่อร่อยนะครับต่อไปเราจะชิมไส้หน่อไม้กันนะครับ
Okay.
นี่เลยแป้งบางๆไส้ทะลักเลยนะครับไส้เยอะๆเลยนะ จุ่มซอสให้มันฉ่ำๆเลยนะครับนี่ครับจุ่มซอสอุ้ยไส้แตกไส้แตก
แตกแล้วแตกแล้ว
อืม อืมอร่อย จุ่มมากไม่ได้ครับแป้งบางไส้แตกนะครับอืมอร่อยกินเป็นคำอร่อยไปอีกแบบนึงนะ
Okay.
ฉ่ำซอสเลยอะ ไส้สุดท้าย ไส้มันแก้วนะครับ นี่แป้งบางไม่บางเพื่อนๆดูนะ จุ่มฉ่ำซอสเยอะๆนะครับไส้มันแก้วนะเพื่อนๆ อือหือ อร่อยฟินมากเวลากัดไปนะครับพอมันแตกเปาะในปากนะโดนซอสนะครับโหอร่อยมาก กินแล้วเคี้ยวลื่นๆนุ่มๆเลยครับต่อไปเราลองชิมกุยช่ายทอดนะครับเพื่อนๆนี่เลย อืม จุ่มซอสฉ่ำๆเลยนะครับ ซอสนี้นะครับมีความแตกต่างกับกุยช่ายเมื่อสักครู่นะครับเนื่องจากอันนี้นะครับจะมีความเหนียวเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ที่เรากินเมื่อกี้นะครับมันจะออกแบบ เหลวๆหน่อยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็จุ่มซอสฉ่ำๆเลยนะครับ กลิ่นหอมมากเพื่อนๆเพื่อความอร่อยนะครับเพื่อนๆเอาไปอุ่นให้ร้อนอีกทีนะครับจะอร่อยยิ่งขึ้นเลยนะ
Okay.
อืม กัดไปนะครับข้างนอกนะครับกรุบกรอบเลยนะข้างในเนี่ยก็จะนุ่มๆนะครับ อร่อยอีกแบบนึงนะครับเพื่อนๆนะครับยิ่งจุ่มซอสนะเพื่อนๆยิ่งอร่อยเลยนะ อืมกรอบเลยอ่ะ กรอบนอกนุ่มในนะครับโดนซอสเข้าไปนะโอ้โหฉ่ำๆเลยนะครับ อร่อย กุยช่ายแบบนี้ก็อร่อยแบบนึง กุยช่ายทอดก็อร่อยอีกแบบนึงนะครับอร่อยกันคนละแบบเลยนะ แล้วก็ได้ลองชิมทุกรสชาติไปเรียบร้อยนะครับก็อร่อยสมคำล่ำลือนะครับเพื่อนๆแป้งบางไส้แน่นนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากลองชิมรสชาตินะครับก็ลอง search หาตามกลุ่มที่เขารับหิ้วดูได้นะครับหรือไม่ก็ไปต่อคิวซื้อหน้าร้านก็ได้นะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามช่องเฮียพีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างใต้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรเพื่อนๆเราติดตามชมดูนะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย